5 นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift POWER YOU UP พลานุภาพของเหล่า super sub อาจมากกว่าที่เราคิด พบกับนักเตะคลาสใหม่ ทีเด็ดจากม้านั่งสำรอง Unsung Players วันนี้ที่ FIFA Online 4 คอบอลไทยเชียร์ทีมช้างศึกไปด้วยกันกับ 3 แมตช์สุดมันลุ้นทีมชาติไทยแบบจุใจทุกหน้าจอที่แอปพลิเคชัน WeTV เว็บไซต์ wetv.vip และ Android TV โหลดฟรี ดูฟรี รับทันที VIP สูงสุด 7 วัน สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครที่เป็นสายลุ้นฟุตบอลแบบเข้มข้นทุกคืนอย่าลืมนะครับ แอดไลน์ไปได้เลยครับที่ @natdubon ครับก่อนจะเข้าเรื่องบ้านเรานะครับผมขอแวบไปรายงานข่าวของเพื่อนบ้านที่ลอนดอนกันสักนิดหนึ่งนะครับกับรายงานของผู้สื่อข่าวสายสเปอร์นำโดยอาลัสแดโกผู้สื่อข่าว tier หนึ่งที่น่าเชื่อถือที่สุดของฝั่งไก่ไดทองนะครับที่เมื่อคืนสถานการณ์ที่บ้านไก่เนี่ยวุ่นวายกันหมดเลยครับตอนแรกก็ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการดีลอันโตนิโอคอนเต้เข้ามาทำทีมนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยดีลเจรจาก็ล่มซะอย่างนั้นนะครับซึ่งสาเหตุที่ดีลล่มหลักๆก็คือระยะเวลาในการสร้างทีมให้บรรลุถึงเป้าหมายของคอนเต้กับสิ่งที่สโมสรต้องการไม่ตรงกันครับคอนเต้อยากจะมีเวลาในการรื้อทีมใหม่ในระยะยาวแต่ว่าสเปอร์บอกรอไม่ได้ครับพวกเขาต้องการความสำเร็จทันทีนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีรายงานว่าคอนเต้ไม่โอเคกับการทำงานกับนักเตะเยาวชนเท่าไหร่หรือพูดได้ง่ายก็คืออยากสร้างทีมโดยที่ใช้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์เป็นแกนและก็ไม่อยากเสียเวลามาปั้นเด็กแล้วนะครับและประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องค่าเหนื่อยค่าจ้างที่เจรจากันไม่ลงตัวก็คือพูดได้ง่ายคือสเปอร์ไม่อยากจะจ่าย rate ที่สูงตามที่คอนเต้ต้องการนั่นแหละครับซึ่งเป็นปัญหาที่ผมมันนำเสนอไปในไลฟ์หลายครั้งว่าการไปจ้างโค้ชระดับโลกมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเพราะเขาเนี่ยก็ต้องเลือกงานครับและเราก็ต้องให้ในสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นและขนาดคอนเต้ก็ยังต้องการเวลาแล้วก็ไม่สามารถจะยืนยันกับแดเนียลเลวีและบอร์ดบริหารสเปอร์ได้เลยครับว่าความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในปีเดียวจริงๆฉะนั้นเนี่ยเมื่อสเปอร์ไม่พร้อมที่จะรอคอนเต้และการสร้างทีมของสเปอร์กับการสร้างทีมของคอนเต้มันไปคนละทางกันเนี่ยสุดท้ายการเจรจามันก็ต้องล่มลงในที่สุดครับนั่นแหละครับจะเอาโค้ชระดับโลกบอร์ดบริหารก็ต้องจัดเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเท่านั้นซึ่งก็เป็นที่ผมบอกไปในไลฟ์หลายครั้งว่าก่อนจะไปเอาโค้ชระดับนั้นมาเนี่ยเราก็ต้องจัดบ้านให้พร้อมด้วยใช่ไหมล่ะครับแต่สุดท้ายก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนไก่ไดทองด้วยนะครับพวกเขาจะได้ฟาบิโอ ปาราติชีนักบริหารองค์กรฟุตบอลมือทองเข้ามานั่งตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาหรือว่า Director of Football ซึ่งสเปอร์เนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งนี้นับตั้งแต่มาริโซ โปเชติโนเข้ามาทำทีมใหม่ๆนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสเปอร์ก็เคยมีปัญหาผอ.กีฬาเลือกนักเตะมาให้และผู้จัดการทีมไม่ใช้จนทีมล้มเหลวไปครับฉะนั้นเนี่ยปาราติชีเองก็จะเป็นผู้เลือกผู้จัดการทีมเองรวมถึงคัดสรรนักเตะเข้ามาร่วมทีมด้วยพอพูดถึงนักเตะแล้วเนี่ยพอดีลของคอนเต้ล่มไปเนี่ยสถานการณ์ของแฮร์รี่เคนก็กลับมาไม่ชัดเจนอีกครั้งนึงนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาจะอยู่หรือไป แต่ก็เอาละครับ คงต้องรอลุ้นก่อนแล้วว่าพาราติชีจะเลือกใครเข้ามาเป็นโค้ชคนใหม่กับสเปอร์ในเวลานี้ครับ ไปว่ากันที่เรื่องของสเปอร์ซะยาวนะครับ กลับมาที่เรื่องของสโมสรเราดีกว่า เมื่อวานนี้หลายท่านคงจะทราบแล้วว่าโจเอลเกลเซอร์ประธานสโมสรร่วมของเราเข้ามาที่แฟนฟอรัมและพูดถึงจุดยืนของตัวเขาและครอบครัวรวมทั้งสิ่งที่จะทำให้กับสโมสรนะครับ สามารถไปติดตามการแถลงแล้วก็สรุปประเด็นแบบเต็มๆได้ที่ Transfer Center Live เทปวันศุกร์ที่ 4 มิถุนายนครับ ประเด็นสำคัญก็คือเกลเซอร์จะยังรับเงินปันผลเหมือนเดิม และจะไม่ใช้หนี้ที่พวกเขาก่อไว้กับสโมสร คือพวกเราอาจจะไม่พอใจนะครับ แต่อย่าลืมว่าเกลเซอร์ก็ทำแบบนี้มา 16 ปีแล้ว และพวกเขาก็มองว่านี่เป็นวิถีทางของธุรกิจ เขาเข้ามาทำสโมสรเพื่อแสวงหาผลกำไรอยู่แล้วล่ะครับ แต่สิ่งที่โจเอลบอกว่าจะทำนอกจากการเตรียมเงินเสริมทีมให้ ผมรู้ว่าหลายท่านอยากทราบเรื่องนี้ ซึ่งผมก็คิดว่าเกลเซอร์ก็ต้องพูดตามสคริปต์อยู่แล้วนะครับว่าจะซื้อนักเตะให้ แต่ว่าประเด็นที่แฟนบอลอังกฤษพอใจก็คือการปรับโครงสร้างหุ้นครับ ให้แฟนบอลที่อังกฤษได้ถือหุ้นในคลาสที่มีมูลค่าเท่ากับตระกูลเกลเซอร์ เท่ากับว่าแฟนๆจะมีอำนาจในการเสนอโครงการต่างๆ แล้วก็ช่วยพัฒนาสโมสรได้จริง เพราะว่าจะมีการตั้งบอร์ดของแฟนบอลเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งกลุ่มแฟนบอลที่อังกฤษก็บอกว่าฝันของพวกเขาที่จะปรับโครงสร้างสโมสรให้เป็นแบบ 50+1 ในอนาคต หรือว่าเป็นโครงสร้างที่มีแฟนบอลเป็นเจ้าของมากกว่านายทุน หรือว่าถือหุ้นมากกว่าในทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ไกลเกินฝันแล้วแม้ว่ามันจะยังทำไม่ได้ในตอนนี้ก็ตามนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยแฟนฟอรัมรอบนี้เกลเซอร์ก็พยายามที่จะให้แฟนบอลเข้ามามีบทบาทในการบริหารสโมสรมากขึ้นจริง ๆ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยโจเอลก็ยืนยันนะครับว่าจะพัฒนาสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโอลด์แทรฟฟอร์ดแคริงตันหรือว่าสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ให้มีความทันสมัยมากขึ้น ซึ่งก็สมควรจะทำนะครับ ล่าสุดเนี่ยแมนซิตี้เขาก็ยังจะปรับปรุงสนามเอติฮัดสเตเดียมของพวกเขาเลยโจเอลเกลเซอร์ก็ต้องรู้นะครับว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยคือสนามฟุตบอลชื่อดังอันดับต้นๆของโลกนะเฮ้ยคุณจะมาปล่อยให้มันเก่าไม่ได้ จะเอาเงินปันผลเอาผลกำไรก็ไม่ว่าเลยแหละครับ แต่ช่วยดูแลทรัพย์สินของคุณนิดนึงฮะแต่ก็เอาละครับ สิ่งที่เกลเซอร์พูดถึงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เลิศเลอมากมายนะครับ แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร ก็ต้องรอดูแล้วก็ฝากความหวังไว้กับแฟนบอลที่อังกฤษแล้วล่ะครับว่าพวกเขาจะเปลี่ยนอะไรให้กับสโมสรเราได้บ้างครับฟาบริโซ โรมาโนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์แบ็คขวาของยูไนเต็ดซึ่งเวลานี้ทีมกำลังให้ความสนใจเครียนทิปเปียแบ็คของแอตเลติโกมาดริดครับซึ่งรายงานนี้ก็ตรงกับที่ลอรีวิทเวลผู้สื่อข่าว tier 3จาก The Athletic รายงานเมื่อวานนี้ว่ายูไนเต็ดอยากให้ทริปเปียมาประจำการเป็นแบ็คขวานะครับแล้วก็แย่งตำแหน่งกับแอรอนวานบิซาก้าส่วนตัวนักเตะก็อยากจะพาครอบครัวกลับบ้านนะครับเพราะบ้านเกิดของทริปเปียเนี่ยอยู่ที่บิลลี่แถบชานเมืองแมนเชสเตอร์พอดี แต่ว่าทีมตราหมีก็มีจุดยืนที่จะไม่ขายนักเตะออกไปนะครับซึ่งผมว่าอันที่จริงก็คงอยากจะขอสู้แล้วก็รอราคาที่พวกเขาอยากจะได้มากกว่า เพราะตอนแรกเนี่ยวิทเวลบอกว่ายูไนเต็ดจะเตรียมงบแค่ 10 ล้านปอนด์เพื่อดีลนี้ ซึ่งมันน้อยมากนะครับและแอตเลติโกมาดริดก็คงจะไม่ขายใน rate ตัวเลขนี้แน่ๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยโรมาโน่ยังระบุว่ายูไนเต็ดก็จะไปเดินดีลผู้เล่นในตำแหน่งเกมรุกก่อน ซึ่งก็น่าจะหมายถึงเจดอนซานโชนั่นแหละครับ ก่อนที่จะไปจัดการกับตำแหน่งเกมรับทีหลัง ซึ่งพูดถึงตำแหน่งเกมรับก็ขอเสริมนิดนึงนะครับเรื่องดิโอโกดาโล เหมือนล่าสุดเนี่ยโรมาโน่รายงานว่ามิลานกลับลำนะครับจะขอยืมต่ออีกซีซั่นพร้อมกับออปชั่นซื้อขาด แบบนี้ก็น่าจะชัดนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยน่าจะหันไปลุยทริปเปียเต็มตัว ส่วนราคากับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยกว่าจะง้างกันได้ก็คงต้องใช้เวลาแหละครับ น่าจะจบที่ 15-30 ล้านปอนด์ผมก็ยังเชื่อว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยไม่มีปัญหาที่จะขายหรอกครับ แค่พวกเขาเนี่ยต้องได้ค่าตัวหรือว่าราคาที่เขาโอเคก็เท่านั้นเองครับ ส่วนในเรื่องของเจดอนซานโชจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะครับ สรุปสถานการณ์ที่วิทเวลรายงานก็คือ ค่าตัวเนี่ยทางดอร์ทมุนด์ยอมลดลงให้นะครับ จากเดิมที่ขาดฤดูกาลก่อน 110 ล้านปอนด์ก็จะเหลือ 80 ล้านปอนด์ครับ แต่พวกเขาก็จะขอ add-on หรือว่าเงื่อนไขพิเศษที่ยูไนเต็ดต้องจ่ายให้ดอร์ทมุนด์ถ้านักเตะช่วยทีมไปสักระยะเวลาหนึ่ง เช่นพาทีมคว้าแชมป์หรือว่าลงสนามตามจำนวนที่กำหนดครับ แต่ว่า add-on ที่ดอร์ทมุนด์จะขอเนี่ยก็จะอยู่ที่ราว 20 ล้านปอนด์แบบนี้มันก็ต้องคุยกันได้ชัดนะครับ เพราะว่าตัวเลขนี้มันก็ไม่ใช่น้อยๆซึ่งที่มันช้าก็คงจะเป็นเพราะดอร์ทมุนด์ก็เคี่ยวใช่ย่อยเหมือนกันแหละครับ การเจรจามันก็เลยไม่จบง่ายๆครับ แต่ว่าสิ่งที่เรารู้ได้ก็คือว่าตอนนี้ทั้ง2สโมสรทั้งดอร์ทมุนด์แล้วก็ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้อยู่เฉยนะครับ แล้วก็กำลังพยายามหาทางตกลงกันอยู่ หลายฝ่ายอยากจะปิดดีลนี้ให้มันเร็วที่สุดก่อนยูโรจะเริ่มแล้วครับ แต่ว่ามันก็ไม่น่าง่ายแล้วนะครับ อีก 6 วันก็นัดเปิดสนามแล้ว ถ้าจะปิดดีลก่อนยูโรจริงก็คงจะต้องไม่เกินวันที่ 7 หรือว่าวันที่ 8 ซึ่งมันก็เวลาไม่นานนะครับ ผมว่ามันคงจะไม่ง่ายเลย ก็ต้องทำใจครับจากประวัติการเจรจาดีลของยูไนเต็ดเนี่ย มันก็คงจะไม่จบก่อนยูโรง่ายๆ มองตามความจริงก็คือค่อนข้างยากครับ น่าจะไปจบหลังยูโรมากกว่าสำหรับดีลของเจดอนซานโชเว้นแต่จะมีเรื่องพลิกล็อกก็คือเจรจาแบบสายฟ้าแลบอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับ ปิดท้ายที่อนาคตของเหล่านักเตะยูไนเต็ดนะครับ มีการยืนยันจากสโมสรว่าเซคิโอโรเมโรจะอำลาทีมพร้อมกับโจเอลเปเรราในทวันวัย 24 ปีนะครับ เช่นเดียวกับแม็กซ์เทเลอร์ดาวเตะวัยรุ่นที่เอาชนะโรคมะเร็งได้อย่างกล้าหาญนะครับ อานาปิกมามิดฟิลด์ชาวสเปนรวมถึงนักเตะเยาวชนอีก 4 รายที่ต้องโบกมือลาสโมสรไปครับ แต่ว่าสำหรับลีแกรนท์มีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ซึ่งก็น่าจะพ่วงไปถึงบทบาทผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตูด้วยนะครับ อนาคตของปอป็อกบาครับโรมาโน่บอกว่าณเวลานี้ยังหาข้อสรุปของสัญญาฉบับใหม่ไม่ได้ทั้งที่เจ้าป๊อกเนี่ยเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวแล้วนะครับแต่ข้อมูลก็บอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยไม่ต้องการได้ค่าตัวป็อกบาแค่ 20-30 ล้านปอนด์ฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นการต่อสัญญาเพื่อขายได้ราคาที่ดีขึ้น หรือไม่ก็ต่อสัญญาระยะยาวไปเลยนะครับขณะที่ข่าวดีที่พ่อยกแม่ยกรอคอยคือเรื่องของพี่ควรมาต้าครับแม้ว่าก่อนหน้านี้เหมือนพี่ควรจะพิจารณาทางเลือกต่างๆ โดยเฉพาะการย้ายไปเล่นในลีกตุรกีกับกาลาตาสราย แต่สโมสรก็ยืนยันนะครับว่ากำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับพี่ควรอยู่ ซึ่งแบบนี้ก็เป็นไปได้แล้วนะครับว่าพี่ควรน่าจะต่อแล้วก็อยู่ดูแลน้องๆต่อไป และอาจจะวางแผนแขวนสตั๊ดกับทีมที่นี่ไปเลยนะครับพี่ควรครับบ้านเราอาจจะไม่ใช่บ้านที่หรูหราที่สุดณตอนนี้ แต่บ้านเราคือบ้านที่อบอุ่นที่สุด ขอบคุณที่พี่มาช่วยดูแลบ้านหลังนี้มาเป็นเวลา 8 ปี แล้วก็ดูแลอย่างทนุถนอมมาเสมอนะครับและถ้าพี่ยังอยู่ต่อพี่ก็จะเป็นขวัญใจและเป็นนักเตะแฟนบอลรัก ซึ่งพี่ก็สมควรได้รับมันนะครับ เพราะว่าพี่ควรก็รักแฟนบอลมาเสมอ และไม่เคยเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันครับปิดท้ายคลิปนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับลุคชอ และก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ติดทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกโหวตโดยสมาคมนักฟุตบอลอาชีพของอังกฤษหรือว่า PFA ทั้งสองคนก็ทุ่มเทให้กับยูไนเต็ดมาตลอดทั้งซีซั่นนะครับ และสมควรที่จะได้รับรางวัลนี้จากการโหวตของเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันเองครับดูกับแนทก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ทั้งบรูโน่แล้วก็ลุคชอมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับสายลุ้นฟอร์ทุกคืนครับถ้าอยากจะเฮไปกับพวกเรา และยังได้คุยเต็มอิ่มในเรื่องปีศาจแดงแอดไลน์มาได้เลยครับที่ @นัดดูบอลครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม Open Chat ใหม่ครับที่วันคลับ Open Chat มีแฟนมาอยู่เต็มไปหมดเลย อย่าลืมนะครับฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ กดไปแอดเข้ากลุ่มแล้วก็รู้จักเพื่อนใหม่กันได้นะครับ สามัคคีคือพลังแสดงความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และ WeTV